สวัสดีครับ นักเรียนอยู่กับครูโป้งนะครับ ในคาบวิชาภาษาไทยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนสบายดีไหมครับ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ฝนก็เริ่มตกลงมาทุกวันแล้วนะครับ บ้านนักเรียนฝนตกไหมครับ ส่วนใหญ่บ้านครูฝนจะตกช่วงเย็นนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ไปไหนก็พกร่มไปด้วยนะครับ นักเรียน แต่อย่าพยายามออกไปไหนเลยนะครับ นักเรียนอยู่แต่บ้านนะครับ หิวอะไรก็สั่ง ฟู้ดแพนด้า สั่ง Grab ได้นะครับ นักเรียน เขาส่งถึงบ้านเลยครับ โอเคครับ วันนี้นะครับในคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ เรามาเรียนกันต่อนะครับ คาบที่แล้วเราเรียนอะไรไปครับนักเรียน เราเรียนเรื่องคำวิเศษนะครับ นักเรียน เราเรียนเรื่องคำวิเศษ อืมคำวิเศษ เรายังเรียนไม่จบ อ่า เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อนะคำวิเศษคำวิเศษตัวชี้วัดก็คือระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคนะครับท สี่จุดหนึ่ง ป ห้าทับหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งครับคำวิเศษ คาบที่แล้วเราเรียนอะไรไปครับนักเรียน เรียนถึงตรงไหน อ่า เราเรียนความหมายไปใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันคำวิเศษก็คือใช้เป็นคำที่ใช้ขยาย นามสรรพนามกริยา แล้วก็วิเศษครับ อ่า แล้วคำวิเศษก็แบ่งออกเป็นสิบชนิดใช่ไหมครับ เราขึ้นชนิดแรกไปใช่ไหมครับนักเรียน ก็คือคำวิเศษบอก บอกลักษณะ อ่า มีอะไรบ้างคำวิเศษบอกลักษณะจำได้เปล่า ที่มีเก้าชนิด มีบอกชนิด บอกขนาด บอกสี บอกสันฐาน หรือว่ารูปร่าง อ่ะ ต่อไปบอกเสียง บอกกลิ่น บอกสัมผัส บอกรส แล้วก็บอกอาการ อันนี้จะเป็นลักษณะวิเศษนะครับ อันนี้ทวนให้นะครับนักเรียน เพราะว่าเราเรียนไปแล้วคาบที่แล้ว ต่อไปเป็นคำวิเศษบอกการบอกเวลา ก็คือการวิเศษ ก็มีคำว่าก่อนหลัง เดี๋ยวนี้ภายหลัง อันนี้เราก็เรียนมานะครับ ครูทวนให้เฉย อ่า ต่อไปคำวิเศษบอกสถานที่บ้าง เรียกว่าสถานวิเศษก็คือบอกระยะที่ตั้ง เช่นคำว่าเหนือใต้ใกล้ไกล อันนี้จะเป็นสถานวิเศษ เราก็เรียนไปแล้ว อ่า ต่อไปเป็นคำวิเศษบอกปริมาณหรือบอกจำนวน เรียกว่าประมาณวิเศษ เป็นคำวิเศษที่บอกจำนวนจำนวนนับ เช่นมากน้อย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ที่ห้า อันดับที่สิบ อ่า อันนี้จะเป็นประมาณวิเศษ อ่ะ ต่อไปเป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะบ้าง อ่านว่าอะไรครับ นิยมวิเศษนะครับนักเรียน ถ้ามันเป็นคำวิเศษมันจะอ่านว่านิยมวิเศษ แต่ถ้าเป็นคำปกติจะอ่านคำว่านิยม แต่ถ้ามันอยู่ตัวเดียวจะอ่านว่านิยม แต่ถ้ามันเป็นคำวิเศษที่คือมันจะอ่านว่านิยมวิเศษ ก็คือความชี้เฉพาะ เป็นคำวิเศษที่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่นคำว่านี่นี้นั่นโน่น อืม อะไรอย่างนี้ ก็คือชี้เฉพาะเจาะจง ใช่ไหมครับ เราขึ้นไปคาบที่แล้วเราขึ้นไปห้าประเภทใช่ไหมครับ แล้วครูก็ให้ทำงานอันนี้ใช่ไหมครับนักเรียน ให้บอกลักษณะวิเศษว่าแต่ละชนิดมีคำว่าอะไรบ้าง อย่างละสามคำใช่ไหมครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันครับ มาต่อที่ประเภทที่หกนะครับอ่ะเราเริ่มเรียนกันเลย มาต่อที่ประเภทที่หก เป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ หรือเรียกว่าอ่านว่าอะไรครับอนิยมวิเศษนะครับ ก็คือเป็นวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะ ก็คือแสดงความไม่แน่นอน เช่นคำว่าอะไรบ้าง อันนี้จำไว้นะ keyword คำ เช่นคำว่าอื่น อื่นๆ ใด ใดๆ อะไร แล้วก็อะไรอะไร พวกนี้นะครับ จะเป็นคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะ เรียกว่าอนิยมะ ถ้าเป็นวิเศษบอกความชี้เฉพาะ เรียกว่านิยมะวิเศษ แต่ถ้าเป็นไม่ชี้เฉพาะก็คืออนิยมะ คำว่าอะ ถ้าอะเติม เติมอะไป ไปข้างหน้า มันจะแปลว่าไม่ ก็คืออันนี้คือไม่ ไม่ชี้เฉพาะ อนิ อนิยมะวิเศษก็คือไม่ชี้เฉพาะ ถ้าเติมคำว่าอมนุษย์ ก็คือไม่ใช่มนุษย์ อาจจะเป็นผี จะเป็นปีศาจก็ได้ อมนุษย์ ถ้าเติมคำว่าอะนำหน้านะ ก็คือแปลว่าไม่ อ่ายกอย่างเช่น เด็กอะไรซนอย่างนี้ อ่าคำว่าอะไรเป็นอะไรครับ เป็นวิเศษที่ไม่ชี้เฉพาะ ก็คือเขาบอกว่าเด็กอะไรซนอย่างนี้ เด็กอะไรเขาได้เขาได้ชี้เจาะจงว่าเด็กคนนั้น ก็คือเขาบอกว่าเด็กอะไรซนอย่างนี้ ใช่ไหม ต่อไปวิชาอื่นๆก็สู้วิชานี้ไม่ได้ คำว่าอื่นๆเป็นคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะ วิชาอื่นๆเขาไม่ชี้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นวิชาไทยคณิตอังกฤษใช่ไหมครับ วิชาอื่นๆอาจจะเป็นวิชาวิชาไหนก็ได้ ก็สู้วิชานี้ไม่ได้ ถึงจะแพงสักเท่าไหร่ฉันก็ซื้อ อืมคำว่าสักเท่าไหร่เป็นความบอกความไม่ชี้เฉพาะ จะแพงสักกี่บาทก็ซื้อได้หมด อืม โอเคนะครับ ทีนี้อันนี้จะเป็นความจะเป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะนะครับ หรือเรียกว่าอนิยมวิเศษ อืม โอเคครับ ต่อไปประเภทที่เจ็ดบ้างเป็นคำวิเศษแสดงคำถามนะครับ หรืออ่านว่าปริจฉาวิเศษ ปริ ปริจฉาวิเศษนะครับ คำวิเศษแสดงคำถามคือปริจฉาวิเศษ เป็นคำที่ใช้ถามนะครับ เป็นคำวิเศษที่ใช้ถาม เช่นคำว่าอะไร ใคร ไหน ทำไม แต่คำเหล่านี้นะครับจะตามหลังคำนาม คำสรรพนาม แล้วก็คำกริยาครับ ยกตัวอย่างเช่นเรามาดูตัวอย่างกัน คนไหนเป็นนักเรียนทุน คนไหน คำว่าไหนเป็นปริจฉาวิเศษก็คือวิเศษที่แสดงคำถาม เขาบอกว่ามันจะตามหลังคำนาม คำว่าคนเป็นอะไรครับ คนเป็นคำนามใช่ไหมครับ อืม คำว่าคนเป็นคำนาม คนไหนเป็นนักเรียนทุน เขากำลังถามอยู่ว่าคนไหนเป็นนักเรียนทุน คนไข้มีอาการอย่างไร อ่ะ คำว่าอย่างไรเป็นคำวิเศษแสดงคำถามใช่ไหมครับ อย่างไร ตาม ตามหลังอาการ อาการเป็นกริยานะครับ ต่อไปเธออายุเท่าไหร่ คำว่าเท่า คำว่าเท่าไหร่เป็นคำวิเศษแสดงคำถามก็คือปริจฉาวิเศษ เธออายุเท่าไหร่เขาถามว่าเธออายุเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นคำวิเศษแสดงคำถามนะหรือเรียกว่าปริ ปริจฉาวิเศษนะครับจำไว้นะ พวก keyword พวกเนี้ย อะไรใครไหนทำไม อ่าประเภทที่แปดบ้าง ประเภทที่แปดเป็นคำวิเศษแสดงคำขานรับ หรือเรียกว่าปฏิชยาวิเศษ คำวิเศษแสดงคำขานรับ หรือเรียกว่าประติชยาวิเศษจำไว้นะประติชยาวิเศษ เป็นคำขานรับนะครับ หรือคำประกอบใช้แสดงการขานรับ เช่น ค่ะครับจ๊ะจ๋า ยกอย่างเช่น คุณครับ รถไฟจะออกแล้ว อ่าคำว่าครับไง เป็นคำวิเศษแสดง แสดงคำขานรับ คุณครับ รถไฟจะออกแล้ว คุณแม่ขาโทรศัพท์ค่ะ อืมกำลังจะบอกว่าคุณแม่ขาโทรศัพท์มาค่ะ อืมคำว่าค่ะ เธอจะไปไหนจ๊ะคำว่าจ๊ะเป็นวิเศษแสดงคำขานรับ หรือว่าประติชยาวิเศษ เธอจะไปไหนจ๊ะ อืม อันนี้จะเป็นวิเศษแสดงคำขานรับนะครับ ก็คือประติชยาวิเศษนะครับ นักเรียน ดูต่อไปเลยครับ ต่อไปคำวิเศษนะครับ แสดงความปฏิเสธบ้าง หรือเรียกว่าปฏิเสธวิเศษ ปฏิเสธวิเศษ อ่านว่าประ ติเสธ วิเศษนะครับ เป็นคำบอกห้ามหรือบอกปฏิเสธ ยกอย่างเช่นคำว่าอะไรบ้าง ไม่ หาไม่ เปล่า อย่า นะครับ อืม ตัวอย่างเช่น เงินทองไม่ใช่ของหาง่าย อืม เขากำลังบอกว่าเงินทองมันไม่ใช่ของหาง่ายนะนักเรียน ต่อไปนักเรียนไม่ควรหลับในห้องเรียน นะครับ ต่อไปเธออย่าเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง คำว่าอย่าก็เป็นปฏิเสธวิเศษนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างปฏิเสธวิเศษ หรือคำวิเศษแสดงความปฏิเสธนะครับ อ่ะมาดูประเภทสุดท้ายกันบ้าง ประเภทสุดท้ายนะครับ เป็นประพันธวิเศษ ประพันธวิเศษคืออะไร ประพันธวิเศษก็คือวิเศษทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคให้มีความเกี่ยวข้องกัน เช่นคำว่าอะไรบ้าง ที่ซึ่งอัน อย่าง ที่ว่า เพื่อว่า ให้ อ่ะจำตรงนี้ไว้นะ ประพันธวิเศษมีคำว่าอะไรบ้าง ที่ซึ่งอัน อย่าง ที่ว่า เพื่อว่า ให้ ยกอย่างเช่น พ่อเดินไปเขียนสมุดที่โต๊ะทำงาน อ่ะคำว่าที่เป็นประพันธวิเศษ ก็คือมันเชื่อม เชื่อมประโยคเข้ากัน เชื่อมคำกับเชื่อมประโยค ต่อไปแม่ทำงานหนักเพื่อนำ แม่ทำงานหนักเพื่อนำ อันนี้อาจจะตกไปนะครับ เพื่อนำเงิน มาเลี้ยงบุตร เลี้ยงดูบุตร อืม คำว่าเพื่อเป็นประพันธวิเศษนะครับนักเรียน ประพันธวิเศษก็คือวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำหรือประโยคนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างที่ซึ่งอันอย่างที่ว่าเพื่อว่าแล้วก็ให้นะครับ โอเคครับ ก็จบ จบวิเศษทั้งสิบประเภทแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นหน้าที่ของคำวิเศษเรามาทวนกันก่อนว่าคำวิเศษมีกี่ประเภทใหญ่ๆ อ่ะประเภทแรกมีอะไรครับ ประเภทแรกก็คือคำวิเศษบอกลักษณะนะครับ หรือเรียกว่าลักษณะวิเศษนะครับ ก็แบ่งออกเป็น แบ่งย่อยออกเป็นเก้าชนิดเหมือนกัน อ่ะอันนี้ไปเลยนะครับ ประเภทที่สองก็คือคำวิเศษบอกเวลาหรือเรียกว่ากาลวิเศษก็คือคำวิเศษที่บอกเวลานะครับ ต่อไปคำวิเศษบอกสถานที่ก็คือสถานวิเศษก็คือคำวิเศษบอกสถานที่ระยะที่ตั้งที่อยู่นะครับ ต่อไปคำวิเศษบอกปริมาณหรือจำนวนนะครับ หรือเรียกว่าประมาณวิเศษนะครับ ก็คือคำวิเศษที่บอกจำนวนบอกจำนวนนับ โอเคครับ ต่อไปอันที่ห้าเป็นคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะ หรือเรียกว่านิยมวิเศษคือบอกความแน่นอน อ่ะ โอเคครับ ต่อไปเป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ หรือเรียกว่าอนิยมวิเศษคือบอกความไม่แน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นคำวิเศษแสดงคำถามครับ หรือเรียกว่าปริจฉาวิเศษก็คือเป็นคำถามเป็นคำวิเศษที่ใช้ถามนะครับ ต่อไปเป็นคำวิเศษแสดงคำขานรับ หรือเรียกว่าประติชยาวิเศษนะครับ เป็นคำวิเศษที่แสดงคำขานรับนะครับ ต่อไปเป็นคำวิเศษแสดงความปฏิเสธ หรือเรียกว่าปฏิเสธวิเศษก็คือเป็นคำวิเศษที่บอกห้ามหรือปฏิเสธนะครับ อ่าประเภทสุดท้ายคือประพันธวิเศษนะครับ ก็คือวิเศษที่ทำหน้าที่เชื่อมคำเชื่อมประโยคเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นประเภทของคำวิเศษทั้งสิบประเภทนะครับ ทีนี้เรามาขึ้นหน้าที่ของคำวิเศษบ้าง อ่ะหัวข้อสุดท้ายแล้ว อีกนิดเดียวจะจบแล้ว อ่ะหน้าที่ของคำวิเศษมีอะไรบ้างครับ หน้าที่แรกคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหลัง อันแรกก็คือวิเศษจะทำหน้าที่ขยายคำนาม ขยายคำนามก่อน ที่อยู่ข้างหลัง คำนามคืออะไร ทวนโหถามทุกรอบเลย คำนามคืออะไร คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของใช่ไหมครับ อืม อันแรกคือวิเศษขยายคำนามที่อยู่ข้างหลัง เช่น บ้านสวยราคาไม่แพง ดูคำว่าสวย สวยเป็นอะไร สวยเป็นคำวิเศษก็คือขยายคำนามก็คือขยายคำว่าบ้าน นักเรียนสวยเป็นคำวิเศษ ส่วนบ้านเป็นคำนาม เข้าใจนะครับ ก็คือวิข้อแรกก็คือวิเศษ ก็คือทำหน้าที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหลัง อืม ขยายคำนาม ยังไงมันขยายบ้าน ขยายบ้านว่าสวย คำว่าสวยจะเป็นวิเศษนะครับ ข้อที่สองก็คือคำวิเศษทำหน้าที่ขยายสรรพนาม สรรพนามก็คือการใช้แทน การใช้แทนชื่อนะครับ เช่น ฉันเองเป็นคนที่บอกความจริงแก่เขา คำว่าเอง คำว่าเองเป็นคำวิเศษก็คือขยายสรรพนาม ฉัน ฉันเป็นสรรพนามไง คำว่าฉันเป็นสรรพนาม เองเนี่ยมันเป็นคำวิเศษก็คือมันขยายคำว่าฉัน ก็ฉันเองไง ฉันเองนี่แหละเป็นคนบอกความจริงกับเขา คำว่าเองมันขยายคำว่าฉันนะครับนักเรียน อ่า ต่อไปคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำกริยาบ้าง ยกอย่างเช่น คนตื่นเช้ามักได้เปรียบกว่าคนอื่น อันนี้ตกไป ก็คือคำว่าเช้า นักเรียนคำว่าเช้าเป็นคำวิเศษนะครับ ทำหน้าที่ขยายคำกริยาคือขยายคำว่าตื่น ขยายตื่นนะครับ ขยายว่าเขาทำไม คนตื่นเช้ามักได้เปรียบกว่าคนอื่น ตื่น ปกติคนตื่น แต่นี่เขาขยายว่ามันตื่นเช้า ตื่นเช้า อืม มักได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ คำว่าเช้าเป็นคำวิเศษ ส่วนคำว่าตื่นเป็นคำกริยานะครับ ต่อไปคำวิเศษทำหน้าที่ขยายคำวิเศษด้วยกันเอง ครูเคยบอกแล้วคำวิเศษมันขยายนาม สรรพนาม กริยา แล้วก็ขยายตัวมันเองได้ด้วย อ่ะ ดู ดูตัวอย่างเช่น นางสาวไทยคนนี้มีหน้าตาสวยมาก คำว่ามากก็เป็นคำวิเศษที่บอกจำนวน ใช่ไหมครับนักเรียน ก็ใช่ไหมครับนักเรียน คำว่ามากเป็นคำวิเศษที่บอกจำนวนก็คือปริมาณ ประมาณวิเศษนะครับ หรือเรียกว่าประมาณวิเศษ คำว่ามากเนี่ย มันเป็นคำวิเศษที่บอกจำนวนใช่ไหมครับ มันทำหน้าที่ขยายคำว่าสวย ก็คืออยู่ข้างหน้า ขยายว่าทำไม นางสาวไทยคนนี้สวย สวยคือสวยมากเลยอะ สวยมาก สวยมากนะครับ อืม โอเคครับ ก็อันนี้จะเป็นหน้าที่ของคำวิเศษนะครับ สรุปแล้วหน้าที่ของคำวิเศษ มันมีทั้งหมดกี่หน้าที่ครับ อ่ะ เรามาทวนกัน มีอยู่สี่หน้าที่ ข้อแรกคือทำหน้าที่ขยายคำนามที่อยู่ข้างหน้า ขยายคำนาม ข้อที่สองก็คือขยายคำสรรพนามที่อยู่ข้างหน้า ขยายคำสรรพนาม อันที่สามคือขยายคำกริยา ต่อไปก็คือขยายคำวิเศษ ก็คือขยายตัวมันเองนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของคำวิเศษ อ่า จบกันแล้วครับ คำวิเศษ สรุปคำวิเศษคืออะไรครับ คำวิเศษก็คืออะไรครับนักเรียน คำวิเศษคือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำนาม สรรพนาม กริยา แล้วก็ขยายคำวิเศษหรือตัวมันเองนะครับ ก็คำวิเศษก็แบ่งออกเป็นสิบประเภทใช่ไหมครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเรียนจบกันแล้วใช่ไหมครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกัน อันนี้ครูให้ทำไปแล้วใช่ไหมครับ จากคาบเรียนที่แล้ว ในคาบซูมครูให้ทำแค่นี้ใช่ไหมครับนักเรียน ในคาบซูมจากคาบที่แล้วที่ครูให้ทำให้ให้บอกลักษณะวิเศษ ทีนี้ใครที่ยังไม่ทำเดี๋ยวตามทำด้วยนะครับนักเรียน อ่า เรามาต่อกันก็เหมือนเดิมครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่าง คำ คำวิเศษแต่ละประเภทอย่างละสามเหมือนกันนะครับ อ่า อย่างเช่นวิเศษบอกเวลามีอะไรบ้าง เช้าสายบ่ายเย็น เนี่ยนักเรียนก็ยกไปอย่างละสามหมดเลย อันนี้ก็เหมือนกันวิเศษบอกสถานที่มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างมาสามคำ keyword นะครับ เช่นเหนือใต้ออกตก อืม เอาไปคำวิเศษบอกปริมาณจำนวนนับ หนึ่ง สอง สาม อันดับที่หนึ่ง อ่ะ ต่อไปคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะมีคำว่าอะไรบ้าง ชี้เฉพาะนี่นั่นโน่น โหครูบอกหมดเลยเนี่ย อ่ะ ประเภทที่หกคือความไม่ชี้เฉพาะยกอย่างมาสามอย่างไม่บอกแล้วครับ เพราะว่าเรียนไปแล้ว อ่ะ ต่อไปเป็นคำวิเศษแสดงคำถาม มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างมาสามคำ อันนี้ก็สามคำครับ อย่างละสามคำหมดเลย มีหมดสิบประเภทนะครับ นักเรียน ก็ทำต่อกันเลยครับ เนี่ย เพราะว่าอันนี้ทำไปแล้วใช่ไหมครับนักเรียน เราก็มาทำต่อประเภทที่สองเลย มีทั้งหมด เก้าข้อ นะครับ นักเรียน ถ้าทำเสร็จแล้วก็ถ่ายส่งมาในไลน์ห้องนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวครูจะตรวจเช็คให้คะแนนแล้วก็ ให้เป็นการเข้าเรียนด้วยนะครับ นักเรียน โอเคครับ นักเรียนสำหรับวันนี้นะครับ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคาบหน้านะครับ นักเรียน เราก็เจอกัน ในคาบซูมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่แล้วนะครับ นักเรียน โอเคครับสำหรับในคาบนี้ครูโป้งก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ นักเรียนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ นักเรียน โอเคครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคาบหน้าครับนักเรียน ไปก่อนครับ